เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม League of Legends กันอีกแล้วนะครับกับคลิปสอนแชมเปี้ยนนั่นเองนะฮะในวันนี้เนี่ยผมจะสอนในส่วนของแชมเปี้ยน ADC ตัวหนึ่งครับก็คือ Ezreal นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ Ezreal เนี่ยเป็น ADC ที่ค่อนข้างจะมี Mobility สูงมากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบเล่นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะในส่วนของ ADC นะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปสอนเล่น ADC นะครับอยากให้ไปดูคลิปสอนเล่น ADC ก่อนนะครับไปดูในส่วนของ Position การยืนการยืนในตำแหน่ง fight อะไรพวกนี้นะครับให้เข้าใจก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของ Ezreal เนี่ยผมจะพูดเพียงแค่ลักษณะของตัวแชมเปี้ยนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสกิลของ Ezreal เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับในส่วนของผู้เริ่มเล่นนะอันนี้คือในส่วนของผู้เริ่มเล่นนะครับในส่วนของสกิลของ Ezreal นี้มาดูกันที่ Passive ก่อนครับ Passive ของ Ezreal เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายเลยนะฮะจุดขายของ Ezreal นั่นเองนะครับ มันเป็น Passive ที่ทำให้ Ezreal เนี่ยแทบไม่ต้องออก Attack Speed เลยนะครับ มันก็คือเมื่อ Ezreal ใช้สกิลใส่โดนศัตรูหรือว่าโดนอะไรพวกนี้ครับโดนเป้าหมายอะไรก็ตามนะฮะจะมีส่วนของ stack เก็บไว้ครับชื่อว่า Rising Spell Force นะครับซึ่งไอตัว stack ตัวเนี้ยมันจะทำให้ Ezreal เนี่ยตีเร็วขึ้นนะครับ stack ได้ถึง ห้า ครั้งนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของสกิลแรกกันบ้างครับสกิลแรกเนี่ยคือ Mystic Shot นะครับเป็นการยิงลูกพลังออกไปนะฮะเป็นสกิลช็อตนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อ Mystic Shot โดนเป้าหมายใดๆก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ cooldown ของทุกสกิลเลยนะฮะลดลงอีก หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับซึ่งเป็นสกิลที่ถือว่าเป็นสกิลหลักของ Ezreal ด้วยนะครับในส่วนของสกิลนี้ แล้วก็ในส่วนของ Mystic Shot เนี่ยจะติดผลในส่วนของ Spell Blade หรือว่าดูดเลือดด้วยนะฮะหรือว่ามันติดผลที่แบบเหมือนเราโจมตีปกตินั่นเองนะครับการใช้ Mystic Shot เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับการที่เราโจมตีปกติเลยนะฮะในส่วนของ Ezreal สกิลสองครับ Essence Flux นะครับในส่วนของสกิลเนี้ยจะเป็นการทำ damage เป็น damage เวทนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะ damage แค่นิดเดียวเองไม่แรงมากนะครับให้กับแชมเปี้ยนศัตรูถ้ากรณีที่เราออก AD นะครับถ้าเราออก เอ พี เนี่ยสกิลเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเป็น damage ที่สูงมากนะครับ สกิลนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันทำให้ผู้ที่โดนสกิลนี้ที่เป็นพวกของเรานะครับได้รับ buff เพิ่ม Attack Speed ด้วยนะฮะแม้แต่ตัวเราก็สามารถรับได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีนะครับว่ามันได้รับอะไรยังไงบ้างนะครับสกิลที่สามครับ Arcane Shift ครับถือว่าเป็นหนึ่งในจุดขายของ Ezreal อีกสกิลหนึ่งเลยนะครับมันคือสกิลที่เป็นแฟดย่อมๆเลยนะฮะในส่วนของ Arcane Shift จะเป็นการ วาร์ปไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ทำ damage ใส่ target หรือว่าเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดของเราด้วยนะครับเป็น damage เวทนั่นเองนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ Ratio AD ด้วยนะครับ Ratio ก็คืออัตราส่วนในส่วนของพลังโจมตีนั่นเองนะครับที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Arcane Shift ของ Ezreal นะครับเมื่อก่อนจะมีเพียงแค่พลังเวทนะฮะ skill สุดท้ายครับ Ultimate Two Shot Barrage ครับ จะเป็นการปล่อยในส่วนของคลื่นพลังนะครับ ชาร์จยิงออกไปนะฮะ ใช้เวลาชาร์จยิง หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็จะยิงไปจนสุด map เลยนะครับ ในส่วนของ skill นี้ แต่ก็จะมีในส่วนของ damage ครับ ที่จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนศัตรูที่ผ่านนะครับ แต่ก็จะมี max ที่ไม่สามารถลดลงไปมากกว่านี้นะครับ ไม่งั้นถ้าโดน สิบ ตัวมันก็ลดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไม่มี damage กันพอดีนะฮะ โอเค มาดูในส่วนของ rune ของ Ezreal กันบ้างครับ rune ของ Ezreal เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปสอนแชมเปี้ยนนะครับ จะใช้เป็น rune ฟื้นฟู mana นะครับ สี่ อัน แล้วก็จะใส่เป็น armor นะครับ พลังโจมตี ในส่วนของ rune ใหญ่เนี่ย ก็จะใส่เป็นความเร็วโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ ที่เหลือของ rune เล็กสีฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นต้านเวทนั่นเองนะครับ ห้า อันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rune ที่ใช้กับ ADC ที่เน้นการใช้ mana นะครับ ในส่วนของต้นเกม Ezreal เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของ rune ฟื้นฟู mana เนี่ยมาช่วยให้เราอยู่เลนได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ยังขอย้ำนะครับว่า rune เป็นเพียงแค่ตัวช่วยให้เหมาะกับการเล่นของเราเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวหลักนะ ตัวหลักก็คือ skill play หรือว่าความสามารถของเรานะครับ ถัดมามาดูในส่วนของ Mastery กันครับ Mastery ของ Ezreal เนี่ยจะเล่นไปในส่วนของ Favor of Battle นะครับ อาจจะมีบางคำถามที่ถามว่า Ezreal เนี่ยใช้ Thunderlord ได้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะไม่แรงเท่ากับ Favor of Battle นะครับ หน้าตาของ Mastery ก็จะอัพมาประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยด้าน Mastery อะไรที่มีผลยังไงกับ ADC สามารถไปดูในคลิปสอน ADC ได้นะครับว่า Favor of Battle กับ Warlord's Bloodlust ต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ถ้าสรุปแบบสั้นๆแล้วเนี่ย Favor of Battle จะเน้น damage ครับ Warlord จะเน้นทางด้านการ sustain นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้ไปดูในส่วนของการหยิบ spell ของ Ezreal นะครับ Ezreal ก็เหมือนกับ ADC ทั่วไปนะครับ สามารถหยิบ spell ได้ สอง อย่างนะครับผม หลักๆนะ หลักๆจะหยิบได้ สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือ Heal กับ Cleanse นั่นเอง Cleanse เนี่ยเราจะหยิบกรณีไหน เราจะหยิบกรณีที่เราเจอแชมเปี้ยนที่แบบมัน stun จับตายหรือว่ามันล็อกจับตายอย่างเช่นวาลัส หรือว่าจะเป็นแอชอะไรประมาณนี้นะครับ ที่จะมี ulti ที่ตู้มลงมาแล้วก็โดน stun หรือว่าโดน snare ค้างไว้นะฮะ เราเอา Cleanse เนี่ยมาช่วยในการมีชีวิตรอดจะดีที่สุดนะครับ ในส่วนของ Ezreal แต่ก็ถ้าใครที่เล่นเกมทั่วไปหรือว่าเจอกับ ADC ตัวอื่นที่มันไม่มี ซี ซี แบบ stun อลังการงานสร้างที่จะสามารถฆ่าเราในช็อตเดียวอะไรพวกนี้นะฮะ ก็หยิบมาเป็น heal ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สุดนะครับในส่วนของ Ezreal แต่ในส่วนของ Cleanse เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามากันพวก mid lane อย่างเช่นซินดราก็ได้นะครับ สามารถหยิบมาได้เช่นกัน เพื่อให้เรามีชีวิตรอดนะฮะ โอเคครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการออกไอเทมของ Ezreal กันบ้างนะครับ Ezreal เนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่เหมือนกับ ADC ตัวอื่นนะครับ ถามว่าไม่เหมือนยังไง มันไม่เหมือนตรงที่ Ezreal ต้องพึ่งการโจมตีและการใช้ skill แบบนี้ครับ ต้องใช้ สอง อย่างควบคู่กันนะครับ มันถึงจะดึงศักยภาพของ Ezreal มาได้สูงสุดนะฮะ นั่นถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Ezreal ถึงมีการออกไอเทมที่แตกต่างจาก ADC ตัวอื่นนะครับ คือในคลิปสอน ADC ของผมเนี่ย สอนเป็นการออกไอเทมทั่วไปของ ADC นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเช่น Ezreal เนี่ยจะมีการออกไอเทมที่แตกต่างออกไปนะครับ ผมก็เลยทำคลิปออกมาสอนเพิ่มนั่นเอง โอเค คราวนี้ไอเทมแรกที่เราออกก็ปกตินะครับ เป็น Doran Blade Doran Blade มีอรรถประโยชน์มากมายเลยนะครับ เคยพูดไว้ในคลิปสอนแชมเปี้ยนของ ADC แล้วนะครับ ก็อยากให้ไปดูกันก่อนนะ จะได้เข้าใจนะครับ บางอย่างผมจะ skip ไปเพื่อความรวดเร็วของคลิปวิดีโอนะครับผม ไอเทมแรกของ Ezreal เนี่ย เราจะออกมาเป็น Tear of Goddess ครับ Tear of Goddess เนี่ย เราจะเอาไปต่อเป็นในส่วนของมานามุเนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องออกเป็น Tear of Goddess แล้วไปต่อมานามุเนะอ่า Ezreal เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่ใช้ skill เยอะถูกไหมฮะ ซึ่ง Mystic Shot เนี่ยมัน cooldown ต้นเกมเพียงแค่ หกจุดห้า วิเท่านั้นนะครับ ซึ่ง หกจุดห้า วิเนี่ยยังไม่รวมในส่วนของ passive ของ Mystic Shot นะครับที่โดนที่ถ้ายิงโดนเป้าหมายแล้วเนี่ยจะลด cooldown อีก หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ถ้าเรายิงโดนเป้าหมายก็จะเหลือแค่ ห้า วินาที มันทำให้เราสามารถใช้ skill Mystic Shot ได้เรื่อยๆครับ ดังนั้นการออก Tear of Goddess เนี่ยมันจะมาช่วยเพิ่ม mana ของเรานะฮะ แล้วก็มี passive นี่ด้วยครับ ได้รับ mana คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ใช้ไป มันทำให้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับในส่วนของ Ezreal แล้วเราจะได้ Max Mana หรือว่า mana สูงสุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ เวลาเราใช้ในส่วนของ skill ใดๆก็ตามแต่นะครับ ถัดมาไอเทมที่เราต่อเป็นชิ้นแรกเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ ก็คือมานามุเนะนั่นเอง มานามุเนะเนี่ยดียังไง มานามุเนะดีต่อจาก Tear of Goddess อย่างนี้ครับ Tear of Goddess เนี่ยเราต้องใช้ skill เท่านั้นมันถึงจะเก็บ stack ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมานามุเนะแค่โจมตีปกติเนี่ยก็ทำให้ stack ของ Tear of Goddess เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ หรือว่า stack mana charge นั่นเองเพิ่มขึ้นนะครับนี่ฮะทุกครั้งที่โจมตีปกติหรือใช้ skill หรือใช้ mana จะมี mana สูงสุดเพิ่มขึ้น สี่ mana นะครับ คือใช้อะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เราเสีย mana ครับ ก็จะทำให้ stack หรือว่า max mana ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ และเมื่อมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมุรามานาครับ เมื่อเราใช้มานามุเนะและเก็บ เจ็ดร้อยห้าสิบ mana ครบนะครับ มันก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นมุรามานานะครับ ซึ่งมุรามานาเนี่ยเป็นไอเทมที่แรงมากๆเลยนะครับ มันแรงยังไง มันแรงที่ skill เป้าหมายเดี่ยวและการโจมตีปกติที่โจมตีใส่แชมเปี้ยนนะครับย้ำว่าแชมเปี้ยนนะ จะใช้ mana สามเปอร์เซ็นต์เป็นค่าจ่ายนะฮะ เป็นค่าจ่ายในการโจมตีแต่ละครั้ง แต่เราได้สิ่งที่เป็น damage สองเท่าจาก mana ที่เราใช้ไป ซึ่งมันทำให้เราสามารถที่จะฆ่าแชมเปี้ยนอีกฝั่งได้ไวขึ้นมากๆเลยนะครับ เมื่อเรามีมุรามานา แต่ปกติเนี่ยมุรามานาจะเต็ม stack ในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าใครเก็บประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยมุรามานาได้แล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่เร็วมากนะฮะ แต่ก็เฉลี่ยเวลาของมุรามานาที่มันจะเก็บ stack เต็มจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า นาทีจะประมาณนี้นะฮะในส่วนของมุรามานา ถ้าใครเก็บช้ากว่านั้นก็ต้องเร่งแล้วนะครับในส่วนของมุรามานา คือ Tear of Goddess เนี่ยเราออกมาต้นเกมเราออกมาแล้ว เราตังถึงแล้วเราดัน wave minion ไปถึง ในส่วนของป้อมเขาเนี่ยหรือว่าเรา kill ได้นะฮะกลับมาออก Tear of Goddess ทันทีเลย แล้วก็ต่อเป็นมานามุเนะนะครับ แล้วเราก็เก็บ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเต็มเป็นมุรามานาภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้มานามุเนะนะครับ ไอเทมหนึ่งเนี่ยที่สำคัญหนึ่งของ Ezreal นะครับก็คือ Sheen นั่นเองนะฮะ Sheen เนี่ย มันจะบวกในส่วนของ Spell Blade หรือว่าเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วเนี่ยมันจะมี buff แดงมันจะมีหน้าตาแดงๆขึ้น ประมาณนี้นะครับนี่นะมันจะเป็นออร่าซึ่งผลการโจมตีของเราครั้งต่อไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐาน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับในส่วนของต้นเกม คือเป็นไอเทมต้นเกมที่ดีมากนะฮะในส่วนของ Sheen core item ของ Ezreal เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างนะครับก็คือมานามุเนะกับ Sheen นะครับผมหลังจากที่เราได้ Sheen มาแล้วเนี่ยเราจะไปมองหาไอเทมสองอย่างนั่นก็คือ Trinity Force กับ Iceborn Gauntlet จะมีคำถามถามมาว่าพี่ครับแล้ว Trinity Force ออกเวลาไหน Iceborn Gauntlet ออกเวลาไหน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเราจะออก Trinity Force ก็ต่อเมื่อเราเกิดมากเกิดแบบเกิดมากๆเลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่า ADC ฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ไอเทมอะไรอ่ะแล้วเราได้สองไอเทมนี้มาแล้วนะครับก็ต่อเป็น Trinity Force จะดีนะฮะในส่วนของตรงนี้แต่ว่าถ้าเอา safe หรือว่าเราไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยเราจะเกิดแบบนี้ต่อไปยันท้ายเกมผมแนะนำให้ออกเป็น Iceborn Gauntlet นะครับ Iceborn Gauntlet เนี่ยจะทำให้ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับคือผลของ Sheen เนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะบวก slow เข้าไปอีกเป็น เอ โอ อี นะครับเป็นวงกว้างเป็นวงกลมเล็กๆนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งของ Iceborn Gauntlet ที่บางคนมองข้ามไปนะฮะก็คือเกราะนั่นเองนะครับเกราะที่เราได้มาจาก Glacial Shroud แล้วก็บวกเป็นเกราะ หกสิบห้า ของ Iceborn Gauntlet หกสิบห้า เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับในส่วนของ ADC เนี่ยที่ไม่ได้ออกเกราะเป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ safe แล้วก็ดีมากๆนะครับในส่วนของ Iceborn Gauntlet อ่าพอเราออก Iceborn Gauntlet มาได้แล้วเนี่ย ไอเทมชิ้นต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับเราห้อยรองเท้ามาก่อนนะรองเท้าเนี่ยสามารถออกเป็นรองเท้าอะไรก็ได้นะครับถ้า ซี ซี ฝั่งตรงข้ามเยอะออกเป็น Mercury Treads ก็ได้เพื่อเอามากันนะครับเพราะ damage เราเหลือเฟืออยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไว้ตอนต้น คือ Ezreal ไม่ต้องใช้ Attack Speed เพราะเรามี Rising Spell Force นะครับ Ezreal เนี่ยแทบไม่ต้องพึ่ง Attack Speed เพิ่มเติมจากไอเทมอื่นๆเลยนะครับเราพึ่งแค่เพียง rune แล้วก็ Passive ก็เหลือเฟือแล้วนะครับในส่วน Ezreal คือมันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้ ห้า ครั้ง กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับ มันจะเหมือนเราออก Phantom Dancer เลยนะ คือมันเยอะกว่า Phantom Dancer อีกนะครับ Phantom Dancer เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เท่าอ่ะ Phantom Dancer ยังไม่เท่าอ่ะครับ Runaan ก็ยังไม่เท่าอ่ะ คิดสภาพอ่ะว่ามันเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ Attack Speed ที่ได้จาก Passive ของ Ezreal นะครับ โอเคครับ ในส่วนของรองเท้าก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ว่าจะออกเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้ามาตรฐานแล้วเนี่ย ก็ออกเป็น Berserker Greaves นะครับ เพื่อเอามาเพิ่ม Attack Speed ของเราในสภาพที่เรายังไม่มี Rising Spell Force นะครับ โอเค ไอเทมชิ้นถัดมาครับ ไอเทมชิ้นถัดมาเนี่ย ผมแนะนำให้ออกเป็นเจาะเกราะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปสอน ADC นะครับว่า ADC เนี่ยต้องการอยู่ สี่ อย่างนะครับผม Damage เจาะเกราะ ดูดเลือด แล้วก็ Attack Speed นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่าง แต่ Ezreal เนี่ยได้ได้ Attack Speed ไปแล้วนะครับ ดังนั้นมันเหลือเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ก็พยายามขึ้นเป็นเจาะเกราะก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครคิดว่าแท้งอีกฝั่งไม่หนาเกินไป ก็ออกเป็น Blade of Ruined King มาชิ้นต่อมาครับ Blade of Ruined King เนี่ย มันจะมีผลที่เราจะตีพวกตัวเลือดเยอะๆเนี่ยแรงขึ้นนะครับ โดยที่ถ้าแทงเขาไม่หนาเนี่ยเราก็จะตีเขาแรงขึ้นไปอีกนะครับ แทงไม่หนาเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าเลือดไม่เยอะนะ ความหมายของมันก็คือเกราะไม่มีนะครับผม แต่ถ้าหากว่าแทงอีกฝั่งหนามาก ทนไม่ไหวก็เจาะเกราะมาก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปออกเป็น Blade of Ruined King ไอเทมของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะได้ core item สองอย่างของ Ezreal นั่นก็คือมานามุเนะแล้วก็ Iceborne Gauntlet แล้วก็ได้เจาะเกราะมาแล้วจาก Lord Dominik เจาะเกราะสามารถออกได้ สองอย่างนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าอีกฝั่งเนี่ยมีตัว heal เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตัว heal เยอะก็ออก Mortal Reminder ถ้ามีตัว heal น้อยก็ออกเป็น Lord Dominik นะครับเพื่อเอามาตีตัวที่เลือดเยอะกว่าตัวเรานะครับ ถัดมาครับเราได้ดูดเลือดจาก Blade of Ruined King แล้ว แล้วก็เหลืออีกไอเทมหนึ่งก็คือไอเทมกันสำหรับตัวเราเอง นั่นก็คือ Guardian Angel นั่นเองนะครับ Guardian Angel เนี่ยเป็นไอเทมที่เหมาะกับ ADC ทุกตัวนะครับ เรียกได้ว่ามีบิวของ บี เอฟ Sword เพิ่มขึ้นมาจาก Guardian Angel เนี่ยมันดีมากๆเลยนะฮะ เป็นผลดีต่อ ADC มากๆนะครับ เราก็จะได้เป็น full item ของ Ezreal จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าอยาก safe ขึ้นไปอีกก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าต้านเวทนะครับ ไอเทมกันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนเป็น Mercurial Scimitar ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราแบบเจอพวก ซี ซี หนามาก ที่แบบอย่างเช่นเซจูนี่ปา ulti ใส่เราอย่างเงี้ยแล้วเราหยิบมาเป็น heal นะครับผมแล้วไม่ได้เอา cleanse มาอะไรอย่างเงี้ยทางเดียวที่เราจะออกมาได้ก็ต้องใช้ Mercurial Scimitar นะฮะที่ต่อมาจากในส่วนของ Quicksilver Sash นะครับก็จะเป็นรูปแบบของไอเทมที่สามารถออกได้ สอง อย่างนะครับในส่วนของไอเทมกัน นั่นก็คือ Guardian Angel แล้วก็ Mercurial Scimitar นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของการอัพสกิลของ Ezreal นะครับ การอัพสกิลของ Ezreal เนี่ย ก็จะอัพเป็น Mystic Shot อัพนำนะครับ แล้วก็อัพตามมาเป็นในส่วนของ Arcane Shift นะครับ แล้วก็ Excessive Flux ก็จะเป็น Mystic Shot นำ Arcane Shift ตามนะครับ แล้วก็ Excessive Flux นะครับ จะไล่เป็น Q E แล้วก็ W นะครับผม แล้วก็จะมี Two Shot Barrage ที่เมื่อถึงเลเวลที่เราต้องการก็อัพนะครับผม Ezreal เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะใช้ Mystic Shot คู่กับการโจมตีปกตินะครับ อย่างที่สังเกตว่าเมื่อเราใช้ Mystic Shot เนี่ย มันจะทำให้ cooldown ของ skill อื่นลดด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ Two Shot Barrage ให้ดู อ่ะ ดูนะครับ ร้อยสิบเก้า วิใช่ไหม ถ้าเราใช้ Mystic Shot โดนศัตรูปุ๊บ มันก็จะลด สังเกตใช่ไหมฮะ มันจะลดปุ๊บ อ่า ซึ่งตอนนี้ cooldown ของ Ezreal เนี่ยไม่มีลด cooldown เพิ่มนะครับ อันนี้ยังเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ แล้วนึกภาพว่าถ้าเราได้ cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในส่วนของ Iceborne Gauntlet เนี่ย มันจะดีมากเลยนะครับ นะครับ ประมาณ สามจุดหก วินาทีนะครับ หลังจากที่ลดแล้วและอัพเต็มนะ แต่พอมาใช้โดนปุ๊บ เหลือเพียงแค่ สอง วิ ซึ่งมันเร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากนะครับ ถ้าใครยังต้องการลด cooldown ก็ออกมาเป็นรองเท้าลด cooldown เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ มันจะทำให้ cooldown ของ Ezreal เนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ จะได้เป็นตอนนี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ใช้ปุ๊บก็จะเหลือประมาณ สามจุดหนึ่งห้า วินะฮะ พอเวลาเราใช้โดน minion เนี่ย มันก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ก็จะใช้แบบรัวๆเลย สามารถต่ออีกฝั่งได้รัวๆเลยนะครับ ในส่วนของ Mystic Shot มันจะมีในส่วนของ trick ของ Ezreal ครับ ที่ใช้ Two Shot Barrage ในการเคลียร์ minion คือมีมีหลายคนที่ อ่า คืออย่างเช่นใน pro player ที่เวลาเขาแข่งแข่งหรืออะไรพวกนี้กันนะครับ เขาจะมีการใช้ในส่วนของ Two Shot Barrage เนี่ยไปเคลียร์ minion ในส่วนของเลนอื่นๆ อย่างเช่นว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราเห็นเลนกลางมี minion เยอะใช่ไหมครับ เราก็ใช้ Two Shot Barrage เนี่ยเคลียร์ไป แล้วจะมีบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วใช้แบบนี้มันจะไม่เปลืองหรอ เวลา fight จะมีใช้เหรอครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ คือ Two Shot Barrage เนี่ยเราใช้ไปได้เลยนะฮะ เวลาอยู่ท้ายเกมมันก็จะเหลือ cooldown ประมาณ แปดสิบ วิ เก้าสิบ วินะครับ แล้วเราก็ใช้ Mystic Shot มาลด cooldown เอานะฮะ สังเกตว่ามันลด cooldown Two Shot Barrage ด้วยนะครับ เวลาเราหนีจากศัตรูเนี่ย Arcane Shift จะมี cooldown ที่ค่อนข้างจะนานนะครับ ดังนั้นเวลาเราหนีศัตรู Arcane Shift ออกมาใช่ไหมฮะ เราก็ใช้ Mystic Shot สวนกลับไปที่ศัตรูด้วย สังเกตว่ามันจะทำให้ cooldown ของ Arcane Shift เนี่ยรีกลับมาไวขึ้น มันก็ทำให้เราหนีออกจากศัตรูขึ้นมาไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอรรถประโยชน์ของ Passive Mystic Shot ของ Ezreal นะครับ ถือว่าเป็นอรรถประโยชน์ที่ดีมากนะในส่วนของ skill นี้นะฮะ คือ trick ของ Ezreal เนี่ยจะเป็นการใช้การโจมตีปกติคู่กับการใช้ Mystic Shot เพื่อให้ในส่วนของ Passive เนี่ยมี buff ที่ stack เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อถึงประมาณช่วง ห้า stack แล้วเนี่ย Ezreal ก็จะยิงไวมากๆเลยนะครับ ยิงไวเหมือนกับเราออกไอเทมตีไวชิ้นหนึ่งเลย ดังนั้น Ezreal ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งในส่วนของ Attack Speed ใดๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีบางคนถามว่า อ้าว ไม่ต้องพึ่ง Attack Speed แล้วพี่ออก Blade of Ruined King มาทำไม Blade of Ruined King มันช่วยหลายอย่างนะครับ มันช่วยให้เราตีแท้งตายไวขึ้นนะครับ แล้วมันก็ช่วยให้เราหนีออกจาก Assassin ไวขึ้นด้วย เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Blade of Ruined King เนี่ยมันมี Active ที่เราจะดูด Movement Speed ของแชมเปี้ยนฝั่งศัตรูมาได้ด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราหนีจากแท้งฝั่งตรงข้ามหรือว่า Assassin ของฝั่งตรงข้ามง่ายขึ้นด้วยนะครับ หรือเราจะใช้เป็นเอาไปล่าฝั่งตรงข้ามก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผม Attack Speed ของ Ezreal ที่ได้จากไอเทมเนี่ย มันจะใช้ในกรณีที่ Ezreal ยังไม่มีในส่วนของ Passive นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปบวกกับอีกฝั่งตรงๆ โดยการที่เข้าไปหา Arcane Shift เนี่ย เราจะได้หนึ่ง stack นะครับผม แต่ถ้า เรามีในส่วนของ Blade of Ruined King มาช่วยเนี่ย มันก็จะเพิ่ม Attack Speed ของ Ezreal เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้พูดไปนะ มันก็คือ Passive Rising Spell Force เนี่ย มันจะเพิ่ม stack ขึ้นเมื่อเราเลเวลถึงจำนวนที่กำหนดด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองอัพเลเวลนะครับ อ่ะ อย่างตอนนี้เราก็ยังเป็น สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหม พอมาถึงเลเวลระดับหนึ่งประมาณเลเวลหกเลเวลเจ็ด พอมาเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ย เราจะได้เพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มันก็ยังเพิ่มขึ้นอีกครับ พอมาถึงเลเวลประมาณสัก สิบสาม มันก็จะกลายเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มมากสุด ถ้าเราใช้ครบ ห้า stack มันก็จะบวกเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะมากครับ เยอะแบบเยอะมากอะ่ะ เรียกได้ว่าเหมือนแทบจะคล้ายกับ Kog'Maw กด skill สองเลยนะครับ ถือว่าเร็วมากนะฮะ เมื่อเราได้ครบ ห้า stack แต่การที่จะได้ครบ ห้า stack เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่ fight นานระยะหนึ่งนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย Ezreal จะเป็นตัวที่รักษา position อยู่ด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไว้ในคลิปสอน ADC นะครับว่า มันมักจะอยู่ข้างหลังแล้วก็คอยที่จะ skill นะครับ ซึ่ง skill ที่เราจะได้เนี่ยจะได้จาก Mystic Shot ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่จะได้ passive ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตว่า Favor of Battle เนี่ยมันขึ้นด้วยนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่า Mystic Shot เนี่ยเหมือนกับการที่ Ezreal โจมตีปกติ ซึ่งในส่วนของ stack ของ Favor of Battle เนี่ยมันสามารถขึ้นได้ด้วย Mystic Shot ก็ได้ หรือว่าโจมตีปกติก็ขึ้นได้นะครับ ก็เป็น mastery ที่ผมแนะนำให้เอามาใช้นะฮะในส่วนของ Favor of Battle นะครับ โอเค คราวนี้มาในส่วนของทิปเล็กๆ น้อยๆของ Ezreal ที่สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่า ไอตัว Essence Flux เนี่ย มันสามารถที่จะรับด้วยตัวเองได้ด้วย อ่ะ รับด้วยตัวเองยังไง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าปกติเราจะ buff ให้เพื่อนแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่เราอัพ skill ไปเรื่อยๆนะฮะยิ่งอัพเพิ่มมันก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ เราจะรับมันโดยการใช้ Arcane Shift นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ชึบ อ่ะ เห็นปะเราได้ผลของ Essence Flux แล้วนะครับ ชึบ มันคือการที่เราใช้ Essence Flux แล้วก็กระโดด Arcane Shift เข้าไปรับนั่นเองนะครับ ใช้ทันทีเลยนะ คือกด Essence เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ Arcane Shift ทันทีนะครับ จะเป็นการเพิ่ม Attack Speed ให้เราเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ จากที่เราได้ในส่วนของ Passive มาแล้ว มันก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของผลของ Attack Speed ที่เราได้รับมานะฮะ มันจะเยอะแบบเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราเอาแสงของ Essence Flux เนี่ยอาบตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Arcane Shift เนี่ยมันจะทำ damage กับศัตรูที่อยู่ระยะใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่ามีศัตรูอยู่ สอง ตัวคู่กันเนี่ย มันก็จะมาทำ damage กับตัวที่อยู่ระยะใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่งในส่วนส่วนนี้เนี่ยเราสามารถมา adapt ใช้กับเวลาที่เราบวกได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า Arcane Shift ต้นเกมเนี่ยถือว่า damage แรงนะ มันเหมือนกับการที่เราโจมตีปกติ หรือว่าเราใช้ Mystic Shot ได้ช็อตหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ เวลาที่เราบวกในส่วนของต้นเกมอะไรพวกเนี้ย แล้วเราต้องการที่จะ aim damage หรือว่าเท damage ไปให้ฝั่งศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ Arcane Shift เนี่ยมาเป็นตัวช่วยนะครับในการทำ damage ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะครับในส่วนของตรงนี้ Position ของ Ezreal เวลาอยู่ใน teamfight ก็เหมือนกับที่ผมสอนในคลิปสอนแชมเปี้ยนนะครับว่า Ezreal เนี่ยหรือว่า ADC ทั่วไปนะครับต้องยืนอยู่หลังแท้งหรือว่าอยู่ข้างๆกับ support หรืออยู่หลังตัวอะไรก็ได้นะครับอย่าไปแหลมตรงหน้ามากนะครับแต่ว่า Ezreal เนี่ยจะดีกว่าแชมเปี้ยนตัวอื่นนิดนึงตรงที่มี Arcane Shift สามารถที่จะ reposition ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแฟตอีกนะฮะ อย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะหนีจาก Assassin ฝั่งศัตรูนะครับ เราสามารถที่จะใช้ทั้ง Arcane Shift แล้วก็ใช้ทั้งแฟตได้เลยนะฮะ แบบเนี้ย ซึ่งมันโคตรไกลเลยนะ จากที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วเราแฟลชมันก็ได้เพียงแค่นี้ใช่ไหมครับ ตามปกติที่ ADC ทั่วไปสามารถทำได้ แต่เราสามารถทำได้มากกว่านั้นครับ ปึ๊บ โคตรไกลอ่ะ ซึ่งมัน confirm ด้านการหนีแบบหนีรอดชัวร์ๆครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเราต้องการข้าม terrain เงี้ย ข้ามแล้วก็แฟดอีกทีหนึ่งอ่ะ มัน confirm การหนีแบบ confirm เลยนะฮะว่าเราหนีรอดแน่ๆแบบ Arcane Shift มาแล้วแฟดต่ออีกอ่ะ โอ้โห อีกฝั่งยังไงก็ตามไม่ทันนะครับ นอกจากเขาจะเป็นแบบเซตที่มี Living Shadow แล้วก็มีแฟดด้วยนะฮะ คือยังไงก็ตามไม่ทันถ้าเราหนีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแชมเปี้ยนปกติธรรมดาทั่วไป โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปสอน Ezreal ในเทคนิคต่างๆ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังฝึก Ezreal อยู่นะครับ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าข้อมูลตรงไหนขาดเหลืออะไรก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของข้อมูลในพวกนี้อาจจะไม่ครบบางส่วนนะ หลักๆก็พยายามอธิบายให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ในส่วนของเทคนิคอะไรพวกนี้นะฮะ พยายามอธิบายในส่วนของแบบบางอย่างที่ควรต้องรู้นะครับว่า Ezreal เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนแบบไหนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เล่น ADC ตัวอื่นเป็นอยู่แล้ว Ezreal อาจจะเป็นตัวที่ง่ายตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามในส่วนของ live stream แล้วก็คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ว่าจะออกมาเป็นคลิปสอนเล่นอะไรต่อนะฮะ หรือว่าจะเป็นคลิปเกมอื่นหรือคลิปอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ